สวัสดีค่ะ สตาร์จาก 9 Morakot Property นะคะ วันนี้สตาร์อยู่ที่โครงการ The Urban นะคะ โครงการ The Urban เป็นพูลวิลล่าใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ย่านวัดเกตเจริญเมือง ถนนบำรุงราษฎร์ซอย 4 นะคะ ในโครงการนี้จะมีบ้านทั้งหมด 2 แบบนะคะ คือบ้านชั้นเดียว Diamond Plus กับบ้าน 2 ชั้น Sapphire Plus แต่วันนี้สตาร์จะพามาชมบ้าน 2 ชั้น Sapphire Plus นะคะ บ้าน Sapphire Plus นะคะ เนื้อที่จะเริ่มต้นอยู่ที่ 140 ตารางวา ไปจนถึง 163 ตารางวาเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยรวมอยู่ที่ 604 ตารางเมตร และพื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านจะอยู่ที่ 400 ตารางเมตรนะคะ ตอนนี้สตาร์อยู่ตรงลานจอดรถของตัวบ้าน Sapphire Plus นะคะ ในหลังนี้เขาให้พื้นที่ไว้กว้างมาก ๆ เลยนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง 4 คันเลย และตัวหลังคาของเขาอ่ะเขาจะปิดผิวด้วยไม้เทียมตรงนี้ ซึ่งมันจะทำให้รู้สึกแบบ warm รู้สึกแบบ relax ตอนเข้ามา แล้วเขาก็จะตกแต่งด้วยไฟ lighting จากตรงนี้นะคะ ถัดออกมาจากตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เขาก็จะให้ตัว EV Charger มา ในส่วนของ EV Charger หรือว่าใช้รถไฟฟ้าก็จะสามารถใช้ EV Charger ตรงนี้ได้เลย เชื่อมต่อจากตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์จะพาเข้ามาชมในตัวบ้าน แต่ว่าก่อนที่จะพาเข้าไปชมในตัวบ้านเดี๋ยวสตาร์ขอ present ตรงนี้ก่อน ตรงบันไดของเขาที่จะขึ้นไปในตัวบ้านตรงนี้ค่ะ เขาใส่หลอดไฟ LED ไว้ให้ด้วย ในตัวของหลอดไฟก็จะเพิ่มในเรื่องของความสวยงาม และช่วยในเรื่องของความปลอดภัยในตอนกลางคืนนะคะ ถัดจากตรงนี้เขาก็จะเป็นทำตู้รองเท้าไว้ให้นะคะ ในส่วนของตู้รองเท้าเขา built-in ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถวางรองเท้าหรือว่าเก็บของตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวตามสตาร์เข้าไปชมในตัวบ้านกันได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันในตัวบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสตาร์จะอยู่ตรงประตูตรงนี้ ประตูของเขาจะเป็นประตูไม้สักแท้นะคะ ซึ่งผิวที่เขาให้มาสีที่เขาให้มาจะเป็นสีครีม ซึ่งจะทำให้ mood and tone รู้สึกว่า warm มากๆ รู้สึกอบอุ่นตอนที่เราเข้ามาในบ้าน แล้วเขาก็จะเป็นระบบ digital door lock นะคะ ระบบ digital door lock คือจะง่ายต่อกับทุก generation ไม่ว่าสมาชิกในบ้านจะเยอะ หรือว่าเป็นลูกเป็นคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่เวลาออกไปข้างนอก ก็จะหมดกังวลเรื่องการลืมกุญแจเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้สามารถใช้รหัสได้ หรือว่าสามารถใช้เป็นคีย์การ์ดได้ค่ะ ค่ะทางเดินตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ เขาออกแบบสไตล์ foyer เลยนะคะ พอเดินเข้าบ้านซึ่งเราจะไม่สามารถมองเห็นคนในบ้านได้ จะเน้นเป็นความ Privacy มากๆ แล้วโซนเนี้ยเขา built in เป็นที่วางของไว้ให้ ตรงนี้สามารถวางของได้ แล้วก็มีตู้ที่เก็บของไว้ได้เยอะมากๆเลยนะคะ สามารถวางของไว้ได้เยอะมากๆเลย แล้วข้างบนตรงไม้ที่เขา built in ให้ตรงเนี้ยก็จะเขาจะใส่ไฟ LED ไว้ให้ ซึ่งจะเน้นในเรื่องของความสวยงามและความ warm ของในตัวบ้านที่ดีมากๆเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามของทางเดินเข้าบ้านตรงนี้นะคะ ฝั่งนี้เขาก็จะทำเป็น partition ไว้นะคะ แล้วเขาก็จะตกแต่งสไตล์ เป็นไม้ built in ตรงนี้เราสามารถวางของได้ วางกระเป๋าได้ วาง decoration หรือว่าสิ่งที่เราสะสมไว้ได้ และมากไปกว่านั้นนะคะ สตาร์ชอบตรงนี้เขาเป็นกระจกวางที่วางของที่เป็นกระจก เพราะว่าจะทำให้บ้านดูไม่แข็งจนเกินไปค่ะ ถัดเข้ามาจากทางเดินตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น living room living room ของเขาอะเวลาตอนเดินเข้ามาแล้วสตาร์ชอบมากๆ เพราะว่าของเขาเป็น double volume ที่สูงมากๆ เพดานของเขาสูงถึงประมาณ 7 เมตรถึง 8 เมตรเลยนะคะ ตัวนี้มันจะทำให้เวลาเราเข้ามามันจะรู้สึกโปร่งโล่ง แล้วมากไปกว่านั้นตรงนี้มันจะสวยมากๆ เพราะว่าของเขาอะตรงข้างบนจะทำเป็นกระจก ซึ่งจะได้รับแสงจากธรรมชาติเยอะมากๆ แล้วพื้นที่ตรงนี้เขาให้พื้นที่มาแบบกว้างและพอดีมากๆเลย อย่างโซฟาที่เขาให้อะค่ะ เขาจะให้ถึง 8 ที่นั่ง เวลาเราทำกิจกรรมกับครอบครัว หรือว่าดูหนังดูทีวีตรงนี้จะเหมาะมากๆเลย แล้วตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะค่ะในตัวของผ้าม่านในบ้านหลังนี้นะคะ จะสามารถ control โดยรีโมทคอนโทรลได้เลยนะคะ เวลาเปิดปิดก็คือสามารถใช้รีโมทโดยอัตโนมัติได้เลย เห็นสูงๆอย่างนี้ก็คือไร้กังวล เพราะว่าเราใช้รีโมทคอนโทรลค่ะ และตัว built-in ตรงผนังของเขาตรงนี้ตัวคิ้วขอบเขาจะทำเป็นสีทองเพื่อให้match กับตัวบ้านข้างในนะคะ แล้วก็เขาตัดขอบด้วยไฟ LED เวลาเราเปิดไฟมันจะทำให้บ้านได้สวยงามมากๆเลยค่ะ เชื่อมต่อจากโซน living area นะคะ จะเป็น dining room นะคะ ตัว dining room ตรงนี้เขาให้โต๊ะทานข้าวมาใหญ่มากๆเลยนะคะ ถึง 6 ที่นั่งเลยตรงนี้ แต่ว่าถ้าเราจะเสริมเก้าอี้สามารถเสริมไปจนถึงได้ถึง 8 ที่นั่งนะคะ ในส่วนตรงนี้ค่ะ วิวในการทานข้าวจะสวยมากๆ เพราะว่าตรงนี้สามารถมองเห็นสระว่ายน้ำจากด้านนอกได้ แล้วก็เขาก็ตกแต่งด้วยไฟ chandelier ตรงนี้คือสวยมากๆเลยค่ะ เชื่อมต่อจาก dining area นะคะ ก็จะเป็นครัวยุโรปนะคะ ในครัวยุโรปตรงนี้โครงการเขาจัดเต็มให้มากๆเลยนะคะ เขา built in เครื่องใช้ไฟฟ้า เขา built in ตู้ cabinet ให้ครบจัดเต็มทุกอย่างเลย อย่างตัว island ตรงนี้ค่ะ ซึ่งใหญ่มากๆเลย เราสามารถทานข้าวตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้ได้ แล้วก็ทำกับข้าวเตรียมกับข้าวไว้ตรงนี้ได้เลย และข้างๆตรงนี้เขาก็จะจัดเป็นตู้โชว์กระจกขนาดใหญ่ ตัดไฟด้วย LED light เพื่อความสวยงามนะคะ ถัดออกไปนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็น sink นะคะ เป็น sink ที่เราสามารถล้างผักล้างผลไม้เพื่อเตรียมอาหารตรงนี้ได้ แล้วก็ข้างหลังสตาร์ตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นครัวยุโรปขนาดใหญ่เลยที่ทำกับข้าว เขาจะมีทั้ง hood ดูดควัน electric stove ให้ เขาจะใช้แบรนด์ Hafele นะคะ แล้วก็เขาจะมี cabinet ให้เยอะมากๆที่สำหรับเก็บของ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนตรงนี้ หรือว่าด้านล่างตรงนี้เขาให้มาได้เยอะมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบทำกับข้าวก็จะเหมาะมากๆเลย เขามีทั้งไมโครเวฟมีทั้งเตาอบให้นะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นอ่ะก็ตู้เย็นของเขาจะเป็นตู้เย็น smart ตู้เย็นนะคะ เวลาเราคิดเมนูไม่ออกไม่รู้ว่าจะทำกับอะไรให้ลูกกิน เราสามารถ search จาก ตู้เย็นตรงนี้ได้ หรือว่าตอนทำกับข้าวจะเปิดเพลงก็ได้ค่ะ ตรงมุมนี้ค่ะเป็นมุมที่สตาร์ชอบมากๆเลย เพราะว่าเป็นมุมที่เชื่อมต่อกับทุกโซนในบ้านเลย ไม่ว่าจะเป็น dining area หรือว่าเป็น living area ตรงนี้เวลาเราทำกับข้าวลูกๆอาจจะนั่งฟังเพลงดูหนังตรง living area ก็ได้ค่ะ เชื่อมต่อจากตรงนี้นะคะจะเป็นมุมพักผ่อนนะคะที่จะ connect กับ ตัวครัวไทยด้วยนะคะ ประตูตรงนี้เราสามารถเปิดได้เต็มสุดบานเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้บ้านโปร่งโล่งในตัวบ้านกับโซนพักผ่อนก็จะ connect กันได้เลย ในโซนพักผ่อนตรงนี้ค่ะ จะเชื่อมต่อกับครัวไทยแล้วก็สระว่ายน้ำโซนพักผ่อนตรงนี้ของเขาจะแบบมีโต๊ะให้เลยค่ะ6ที่นั่ง แล้วก็มีพัดลมเพดานตรงนี้ให้ ที่สตาร์ชอบมากๆเลยตรงกำแพงของเขาอะค่ะ เขาจะตกแต่งด้วยแผ่นแกรนิโตนะคะ แผ่นกระเบื้องแกรนิโตตรงนี้จะทำให้กำแพงตรงนี้ดูสวยงามและดูมี layer ขึ้นมา แผ่นปิดตรงข้างบนของเขาก็จะปิดด้วยไม้เทียมนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วย floodlight ข้างบนตรงนี้ ในส่วนของครัวไทยเขาจะให้พื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ อย่างเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เขาจะให้ที่กว้างมากๆ เราสามารถนั่งดื่มกาแฟนั่ง drink ตรงนี้ได้นะคะ แล้วเขาก็จะให้ครัวได้เต็มเลย เขาจะมี hood มีแก๊ส มี sink ให้หมดเลย ซึ่งตัวนี้ค่ะสตาร์ว่าเหมาะมากๆ เวลาเราทำอาหารที่ค่อนข้างที่จะหนักหรือว่ามีกลิ่นที่แรงกว่าเรามาทำตรงนี้ หรือว่าตอนที่มีกิจกรรมมีปาร์ตี้ตรงนี้ค่ะ เวลาเราทำบาร์บีคิวหรือว่าอะไรต่างๆ ตรงนี้ค่ะ จะเหมาะมากๆเลย และในพื้นที่ของโซนซักล้างนะคะ เขาจะแบ่งพื้นที่ได้เป็นสัดส่วนและลงตัวมากๆเลยค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำและก็สวนนะคะสระว่ายน้ำของเขาในโครงการนี้ค่ะ โครงการของนายมรกตจะเป็นสระระบบน้ำแร่นะคะสระว่ายน้ำจะกว้าง4 คูณ 4 เมตร แล้วก็ยาว8 คูณ 8 เมตรนะคะ ซึ่งเหมาะมากๆ เวลาอากาศร้อนๆ แล้วก็มาว่ายน้ำตรงนี้กับครอบครัวนะคะ และในส่วนของข้างหน้าค่ะ จะมี sunken ให้ sunken ตรงนี้ค่ะ จะนั่งได้หลายคนเลย เขาทำให้ค่อนข้างที่จะกว้างมากๆ เวลาเรามีบาร์บีคิวเล็กๆ หรือว่าเราแบบอยากปิ้งมัชเมลโล่ก็คือสามารถมาปิ้งตรงนี้ได้เลย แล้วก็ว่ายน้ำตรงนี้ ในถัดมาตรงนี้ค่ะ เขาก็จะจัดสวนให้เลยนะคะ ในส่วนของสวนเนี่ยเขาให้ต้นไม้มาใหญ่มากๆ จะเป็นต้นไม้ที่แบบสูงทำให้แบบบริเวณตรงนี้จะโล่งและก็ให้ความเขียวขจีในตัวด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวสตาร์พาไปชมห้องนอนชั้นหนึ่งนะคะ ห้องนอนชั้นหนึ่งของเราตรงประตูเปิดเข้ามาก็จะเป็นประตู digital door lock นะคะ สามารถใช้รหัสได้หรือว่าสามารถใช้คีย์การ์ดได้นะคะ ในของส่วนนี้ ขยับมาจากตรงนี้ในห้องนอนชั้นหนึ่งอะค่ะ จะมีเตียงขนาด king size เลยเตียงของเขาตรงข้างหลังตรงนี้เขาก็จะ built-in ให้สวยงามมากๆเลยนะคะ ด้วย mood and tone เขาจะใช้สีครีมเพื่อให้ห้องดูกว้างแล้วก็ดูโปร่งนะคะ ถัดจากเตียงนะคะ ตรงนี้เขาก็จะ built-in โต๊ะทำงานให้ เราสามารถนั่งทำงานตรงนี้ได้ หรือว่านั่งอ่านหนังสือตรงนี้ได้นะคะ วิวข้างๆของเขาก็จะเป็นวิวสวนนะคะ สามารถเปิดประตูบานสไลด์ตรงนี้ออกไปชมวิวได้เหมือนกัน แล้วก็ข้างๆตรงนี้นะคะ จะเป็น built-in เป็นตู้เก็บของสามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลย และตัวนี้ค่ะเขา built-in ให้สามารถวางทีวีขนาดจอขนาดใหญ่ตรงนี้ได้เลย ถัดมาจะเป็นโซนห้องแต่งตัวนะคะ ตรงโซนห้องแต่งตัวเขาก็จะ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดกลางมาให้เลยนะคะ จะด้วย mood and tone เขาจะ built-in ตู้เสื้อผ้าสีไม้สีเข้มนะคะ เพื่อให้ดูสวยงามและก็มีลิ้นชักให้เยอะมากเวลาเราเก็บของเก็บอะไรต่างๆ โต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้ก็สามารถนั่งแต่งหน้าทำผมตรงนี้ได้จะมีกระจกบาน กว้างให้ตรงนี้นะคะในส่วนของห้องน้ำนะคะ เขาจะแบ่งโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ได้ชัดเจนเลย แล้วก็ตัวสุขภัณฑ์ของเขาเขาจะใช้แบรนด์คอตโต้นะคะ ในส่วนของตรงห้องน้ำตรงนี้เขาจะตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหิน ซึ่งทำให้ห้องน้ำดูสวยงามมากขึ้นมากๆเลยค่ะ เสร็จจากชั้นหนึ่งตรงนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวสตาร์จะพาขึ้นไปชมชั้น2นะคะ แต่ว่าชั้นหนึ่งตรงนี้ก่อนที่จะขึ้นไปชมชั้น2 ชั้นหนึ่งตรงนี้จะมี powder room 1 ห้องนะคะสำหรับ เพื่อนหรือว่าสำหรับแขกที่มาเยี่ยมบ้านก็จะใช้ห้องน้ำโซนนี้ได้เลย เดี๋ยวสตาร์พาขึ้นไปชมชั้น2นะคะ ก่อนที่จะขึ้นไปชมชั้น2สตาร์อยากให้ดูตัวบันไดก่อนค่ะ ทางโครงการได้ให้บันไดไว้กว้างมากๆเลย แล้วก็ตกแต่งด้วยแสงไฟ LED นะคะ เพื่อความสวยงามและความปลอดภัยในตอนกลางคืนค่ะ ขึ้นไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้สตาร์อยู่ที่ชั้น 2 แล้วนะคะ ก่อนที่จะพาเข้าไปชมในห้องนอนนะคะ สตาร์ขอ present ตัวนี้ก่อน ตรงนี้ค่ะเหมือนจะเป็น Family Area เป็น Family Room เลยนะคะ ก่อนที่จะแยกย้ายเข้าไปในห้องนอน ก็คือสามารถทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวตรงนี้ได้เลย คือสามารถนั่งอ่านหนังสือฟังเพลงหรือว่าเล่นเกมตรงนี้ได้ เพื่อจะเป็นมุมครอบครัวจริงๆค่ะตรงนี้ ในส่วนของ Family Area ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีกระจกบานใหญ่ให้มากๆเลย สามารถเปิดกระจกตรงนี้รับลมเข้ามาได้เลย รับลมรับแสงจากธรรมชาติเข้ามาได้เลย แล้วก็ตัวข้างนอกอะค่ะ จะมีต้นไม้ต้นใหญ่แล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียวเลยค่ะ ตรงนี้รับลมได้สบาย ในส่วนของชั้น 2 นะคะ จะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เดี๋ยวสตาร์จะพาไปชมห้องนอนแรกก่อนนะคะ ด้านนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นห้องนอนแรกนะคะ ห้องนอนแรกทางโครงการจัดให้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตรงประตูของเขาก็จะเป็นประตูระบบ digital door lock นะคะ แล้วก็สีของเขาจะเป็นโทนสีครีมที่เชื่อมต่อกับข้างบนเลย ข้างในของเขาในห้องนี้ค่ะ จะให้มาเป็นเตียงไซส์ใหญ่เลย เป็นเตียง king size นะคะ ซึ่งจะ built-in ตรงหัวเตียงตรงนี้เพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็จะมีโคมไฟไว้ให้ตรงนี้ให้ ในส่วนของเตียงจะเป็นเตียง king size แล้วก็เขาติดตั้งแอร์ไว้ให้นะคะ แอร์จะเป็นแอร์ระบบไดกินกระจาย4ทิศเลย ตัวส่วนข้างหน้าตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตู้ที่เก็บของ เวลาเรามีของตรงนี้ก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลย แล้วเขา built-in ที่วางทีวีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาจาก built-in ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะอ่านหนังสือนะคะ สามารถ ห้องนี้สามารถเป็นห้องนอนลูกๆได้นะคะ ลูกๆสามารถมาทำการบ้านตรงนี้ได้ อ่านหนังสือตรงนี้ได้ แล้วเขาก็ตกแต่งด้วยคิ้วตรงนี้เป็นสีทองนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยไฟ LED ตรงนี้ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะ ถัดมาอีกมุมหนึ่งของในห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้ง ในส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งเขาก็จะ built-in ให้ใหญ่มากเลยนะคะ จะมีลิ้นชักตรงนี้ให้ มีโต๊ะที่นั่งให้นะคะ แล้วตรงโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้จะ connect กับ ตู้เสื้อผ้านะคะ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าเขาให้มาขนาดใหญ่มากๆเลย ในส่วนของห้องน้ำจะแบ่งสัดส่วนที่ชัดเจนเลยนะคะ ในห้องนี้จะมีโซนแห้งโซนเปียกให้ แล้วก็สุขภัณฑ์ของเขาก็จะใช้แบรนด์คอตโต้เหมือนกันเลยค่ะ ค่ะ ถัดจากห้องนอนแรกนะคะ เดี๋ยวสตาร์พามาชมห้องนอนที่2นะคะ ห้องนอนที่2จะเป็นห้องนอนไซส์ขนาดกลางนะคะ ในส่วนของเตียงนะคะของเขาจะเป็นเตียง king size เลย แล้วเขาใช้เตียงที่นุ่มมากๆเลยตรงนี้ แล้วบนหัวเตียงค่ะ เขาจะเป็น built-in สีครีมตัดกับเส้นสีดำตรงนี้เพื่อให้ mood and tone มันตัดกันนะคะ และตัวข้างๆตรงนี้ก็จะเป็นที่วางโคมไฟ แล้วก็จะมี built-in ที่เก็บกระเป๋าตรงนี้ด้วยนะคะ สามารถวางกระเป๋าวางหนังสือตรงนี้ได้ และที่มากไปกว่านั้นนะคะ ห้องนี้จะมี Windows Seat ด้วยนะคะ Windows Seat ตรงนี้สามารถมานั่งอ่านหนังสือ ฟังเพลง หรือว่าชมธรรมชาติ เปิดกระจกตรงนี้ได้เลย รับลมจากตรงนี้ได้เลย ในส่วนของปลายเตียงนะคะ ตรงนี้จะ built-in เป็นที่ติดตั้งทีวีไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าคนไหนอยากจะวางทีวีก็คือแค่ซื้อทีวีมาติดจากตรงนี้ได้เลย ค่ะในห้องนอนนี้ค่ะ เขาจะแบ่งสัดส่วนได้ชัดเจนมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวสตาร์พาไปชม walk-in closet ที่เขาแบ่งแยกมาข้างหลังตรงนี้เลยค่ะ ว้าว คือ walk-in closet ที่เขาให้มาคือโครงการให้มาคือใหญ่มากๆเลย เขาจัดเต็มมากๆเลยนะคะ มีที่แขวนเสื้อผ้าที่แขวนชุดเดรส มีที่เก็บกระเป๋า มีที่เก็บของ accessory ตรงนี้ได้นะคะ เป็นลิ้นชักให้เลย แล้วก็มีที่วางกระเป๋าที่ connect กับห้องนอนโซนด้านหน้าตรงนั้นนะคะ ในโซนห้องน้ำตรงนี้ก็จะกั้นเป็นกระจกนะคะ และตรงนี้ก็จะทะลุออกมาในห้องน้ำได้ ในส่วนของห้องน้ำก็จะแบ่งแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะเหลือห้องนอนสุดท้ายแล้วนะคะ คือห้องนอน master นั่นเองค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปพาไปชมข้างในสตาร์ขอกระซิบบอกกันเลยนะคะ ว่าห้องนอนนี้สวยมากๆเลยค่ะ เข้ามาในส่วนของห้องนอน master นะคะ เขาให้ walk-in closet มาใหญ่มากๆเลยทุกคน จะมีทั้ง walk-in closet ที่เป็นกระจกแบบนี้นะคะ สามารถเปิดได้แล้วก็มีหลอดไฟ LED ใส่ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครที่มีเสื้อผ้าเยอะนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย คือตรงนี้เขาจัดเต็มให้มากๆเลยค่ะ ถัดมาจากโซนนี้นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าโซนแต่งหน้านะคะ โซนแต่งหน้าเขาให้กระจกมาบานกว้างมากๆเลยนะคะ บานใหญ่มากๆเลย มาพร้อมไฟ LED ขั้นใต้นะคะ ตกแต่งแบบสวยงามเลย อย่างตรงนี้เขาก็ built-in ให้เป็นโซนไม้ สามารถวางเครื่องแป้งหรือว่าน้ำหอมไว้ตรงนี้ได้เลย ถัดมาจากห้องแต่งตัวตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำในห้องนอน master นะคะ เดี๋ยวสตาร์พาเข้าไปชมในห้องน้ำกันเลยนะคะ ห้องน้ำห้องนี้จะกว้างมากๆเลย เขาให้มาถึง 2 ซิงค์นะคะ His and Her มาพร้อมกระจกบานใหญ่ตกแต่งด้วยไฟ LED สวยมากๆเลยค่ะ ถัดมาจากโซนนี้ก็จะมีอ่างอาบน้ำในตัวให้ด้วยนะคะ สามารถมองเห็นวิวจากด้านนอกได้ด้วย ในห้องน้ำของเขาคือเขาจัดวาง position ของแต่ละตำแหน่งไว้ลงตัวมากๆเลยค่ะ ถัดมาในโซนของห้องนอน master นะคะ เขาจะออกแบบดีไซน์ได้ลงตัวมากๆเลย ในส่วนของเตียงนะคะ เขาจะใช้เป็นเตียง king size เลยนะคะ โซนอีกมุมหนึ่งของห้องนอน master นะคะ จะเป็นมุมปลายเตียงนะคะ ทางโครงการเขาจะจัดทีวีให้ใหญ่มากๆเลยนะคะ ตรงนี้เป็นทีวีขนาดกว้างเลย เวลาเรานอนเล่นอยากดูทีวีดูหนังตรงนี้ก็คือเหมาะมากๆเลยนะคะ built-in สวยงามมากๆเลยค่ะ ในไฮไลท์ของห้องนอน master อะค่ะ คือห้องนี้เขามีระเบียงด้วย ซึ่งระเบียงที่เขาให้มาคือไม่เล็กเลย ค่อนข้างที่จะกว้าง และก็จะเห็นวิวจากตัวเมืองเลย จะเห็นวิวธรรมชาติกับวิวตัวเมืองในที่เดียวกัน ค่ะในส่วนของตัวบ้านนะคะ สตาร์ก็พาชมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้สตาร์จะพาชมในส่วนของสวนข้างบ้านกันนะคะ ในมุมของตรงนี้ค่ะ ตรงหน้าบ้านตรงข้างบ้านตรงนี้เขาจะให้ต้นไม้มาใหญ่มากๆเลย และในตัวของสวนนะคะ เขาจะติดตั้งระบบสปริงเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ขยับมาจากโซนสวนข้างๆตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูเล็ก ขยับจากประตูเล็กตรงนี้จะมีโซนเก็บ mailbox แล้วก็มีโซนทิ้งขยะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถัดมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงข้างบ้านตรงนี้พื้นที่ค่อนข้างที่จะเยอะ ทางโครงการเลยจัดสวนให้เต็มเลยค่ะ ตรงนี้ จากข้างหน้าไปตรงข้างหลังตรงนั้น โครงการจะจัดสวนให้หมดเลย ในส่วนของด้านหลังเนี้ยค่ะ ก็จะมีห้องพี่แม่บ้านอยู่ตรงนี้ ในส่วนของห้องพี่แม่บ้านทางโครงการจัดให้ค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ และมีห้องน้ำในตัวเลย ค่ะวันนี้สตาร์ก็พามาชมในตัวบ้านและก็ในสวนข้างบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจากกันวันนี้บ้านซับไฟเออร์พลัสของเราตั้งอยู่ที่ตำบลวัดเกตอำเภอเมืองเชียงใหม่นะคะ เป็นบ้าน 4 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ มาพร้อมระบบ smart home ที่สามารถ control เปิดปิดไฟผ่านแอปพลิเคชันได้ มาพร้อมระบบโซลาร์เซลล์ 10 กิโลวัตต์หัวเว่ยนะคะ มีระบบ CCTV ให้ครบเลย และก็มีเครื่องเติมอากาศที่บริสุทธิ์ให้เลยค่ะ หากใครสนใจที่จะเข้าชมโครงการสามารถติดต่อนายมรกต Property ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย